สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เออ ยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องแบบเป็นทางการ ก็ เออเนาะเออ ก็อาจจะได้ยินเสียงเล็กน้อย เนาะ
ซื้อ
นี่เรากำลังรอห้องทารอตอยู่
ขาก็ซื้อ
ด้วยวันนี้เราจะลง ห้องทารอต
ไม่ร้อน
ด้วยกับ skin
โอ้โห
ม่วง
อุ่นสบายเนาะ
นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ skin นี้เลย skin คนขายของเล่น อืม
โจโจโจ
ป่ะ ไปชมกันเลยว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ได้ทุกวัน
มันจะไม่ได้เล่นไอเดนเป็นสิบปี แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่า
หมูที่เนี่ยร้อยสิบสองบาท
ที่ไม่ได้เล่นไอเดนก็เพราะว่าไม่ได้ลง
หมู ไปดูแมคโคร
แต่ว่าเล่นเล่นอยู่แต่ว่าขี้เกียจอัดคลิป
เขาหั่นให้ด้วยที่นู่นร้อยห้าสิบห้า
ใช่ขี้เกียจอัด ก็เลย
เออ
ไปอีกสภาพนี้
มันไม่ได้หรอกถ้าซื้อไปได้ก็แค่ครั้งเดียว
มันก็จะไม่มีเสียงเกมเพราะว่าเราปิดเสียงเกมค่ะ
ห้าโลแล้วลุงไปถึงใช่ไหม
อ่า ก็จะอาจจะมีเสียงรอบข้างอยู่นะ
เออต้องซื้อเชียงใหม่ แล้วก็ไปฮะซื้อไปห้าโลเงี้ยแล้วก็ไปถึงก็ไปให้เขาหั่น
โอเคตอนนี้เราก็เปิดมา นะคะเราก็เป็นผู้ติดตาม
นะดิ ได้อยู่
เองจ้ะ แต่จะไปหั่นให้ตัวจ้ะ
เราจะเล่น skin นี้กันเถอะ
เอาก็ไปจ้างมันหั่นมาก้า
ว่าไปเรื่อย
นะ
ถ้าไปซื้อหมูก็ไปหั่นให้ไง
<laughs> อะไรเหรอ
ไข่มูมันกะเขาก็หั่นนะนี่มานั่นกะเขาก็ต้องไปหั่นเองนั่นกะ
เล่นมาเจอกัน แต่ฮันโยน
เออ ล่างดีๆเดี๋ยวจะหั่น
สวัสดีค่ะ
เออหั่นคนเดียวก็ได้ซื้อไปก็เป็นก้อนนั่นก็ได้ เอาเอาก็ซื้อนั่นไปกะซื้อที่เชียงใหม่นะกะซื้อเป็นก้อนเออหมูก้อนเขาไปหั่นเอง
ฮัน
อืม เป็นอย่างหรอก
อืม อืมมันต้องให้เขาหั่นจ้างเขาหั่น
หรอ คะ
สไลด์อ่ะ
ต้องไปเอาซื้อมีดเอามีดมาหั่นหั่นหั่นส่วนมีดกันนะอันนี้ก็
ฮันโยน เราไม่โยนแน่นอน
หมูมีหมูแพงแพงเต็มแพงหลายร้อย
โอเคแน่นะไม่โยนนะ
แล้วกรรไกรซื้อยังเก็บไว้ยัง
เก็บแล้วอยู่ในรถนั่นน่ะ
โอเค คุยกันอย่างดีอย่างดีว่าฮันโยนเกม เกมโยนฮันเอ้ยอะไรเนี้ย
เออ
เออแปลกเนาะ
เอากรรไกรน่ะ กรรไกรตัดหมูตัดนี่นั่นแหละ ผมอยากไป กรรไกรอ่ะ
เร็วๆค่ะ
หกสิบบาท
หกสิบบาท
แบตก็เหลือน้อยมากค่ะทุกคน
ถ้าไม่งั้นยี่สิบยี่ห้ามันไม่ดี
ก็
บอกอ๋อ
<laughs>
คำเดียวนั่นน่ะ
เราก็จะพยายามทำช่องให้ดีที่สุดนะคะทุกคนก็
จ้าไปสองกันจ้าไอ้อย่างก็
เออ
ห้อง
ฮัลโหล เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันไม่หมุน ใคร ใครหลุดหรือเปล่า ไม่ใช่เราแน่นอน ไม่ใช่เราหลุดแน่
ซื้อห้ามันบอก
แล้วใครหลุด
เออเดี๋ยวก็
ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละหลุดแต่อย่าเป็นฝั่งเราอะ
มาสไลด์สไลด์
ขอให้เป็นพระราชาฝั่งนั้นหลุดแล้วกันเนาะ โอ้โห ตูนี่แหละหลุดเอง <laughs>
ร้านเป็นหนัง
ตูนี่เลยจะหลุดเอง
แต่ของเขาต้องไปซอยเป็นหยังเราเอาไปซอย
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้สวัสดีค่ะกระเทีย
ก้อนมันก็ไปซอยซอยซ้อยซอยกินแน่นๆนั่นแหละ
โอ ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราจะโยนน้ำหอมให้พระราชานะพระราชารับ
แต่กินมัน ประมาณนั้น
รับ
มันล้ำที่กินแน่นมันบล้ำ
รับรับน้ำหอมเนี่ยน้ำหอม น้ำหอมไป
เปิดเอาสันคอนะถ้าได้สันคอกับหม้อขากินมันหม้อกินนั่นน่ะ
รับไป รับน้ำหอมไปนะรับ รับไปรับน้ำหอมอะ น้ำหอมอะ เอาไปเลยเออดีมากค่ะ เอา เฮ้ยมันโดนพระราชาได้ไงก่อน เอ้ยอ๋อน้ำน้ำน้ำหมายถึงน้ำไหนน้ำน้ำน้ำโอ้โหน้ำจะท่วมหัว น้ำจะท่วมหัวกูแตกแล้วเนี่ยโอ้ โอ้โหโอ้โห เออราชาฝั่งนี้อยู่นี่ราชาฝั่งนั้นอยู่นี่ราชาฝั่งนั้นอยู่นี่ไม่ให้ตูฮิวก่อนไม่ให้ตูฮิวก่อน
โดยใช้เส้น
จะไปไหน ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยววางวางวางของเล่นวางของเล่นมามามาฮิวก่อน เออค้างค้างค้างเอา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 มาฮิวฮิวฮิว
งั้นเอาใส่กระดาษหน่อย
ฮิว
ส่ง
ก็ได้ อ่ะ
และการใช้เครื่องมือ
ไม่ขายดีก็ดี
โอ้โห เอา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 อะไรเนี่ย
ใส่ข้าว
เออเมื่อกี้ถูกเรียกใช้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะ ก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะโยนเกมหรอก <laughs> ไม่ได้โยนเกมนะ เออบอกคนเดียวว่าไม่ได้โยนเกม
พอแกงแค่แต่ใส่ข้าวมิ้นมัน
เราจะส่งเงินไปให้พระราชาเพื่อเป็นการขอโทษเมื่อกี้นะที่ไม่หิวให้เออก็ ต้องส่งเงินไปแล้วแหละเออขนาดนี้ ส่งไปให้พระราชาครึ่งหนึ่งเนาะ เออจะบ้านไง ตอนแรกจะลืมไป <laughs> เป็นคนขี้ลืมง่ายมากเดี๋ยว ติดตั้งอีฮอนนี่ก่อนนะแป๊บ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  เออลืมไปตูบินได้นี่หว่าเออตูบินได้แต่พระราชาตูนี่แหละบินไม่ได้โอเคบินมาหาแล้ว ตูบินมาหาแล้วเพื่อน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 มาแล้วมาช่วยแล้วเอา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 เออ เออตีโดนตูนี่แหละเออดีมากค่ะ มันก็จะเออเออมาเอาแล้ว เอาแล้วพระราชา ไม่มีเงินไม่มีเงินทำอะไรทั้งนั้น ไม่มีแล้วสักกะบาทเนี่ยมีมีมีอยู่แต่ว่าส่งไม่ได้ขอโทษนะมันส่งไม่ได้ เออมันส่งไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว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 เป็นคนที่วางของเล่นไม่เป็น <laughs> เราต้องวางตรงนี้ วางตรงนี้ จิ๊บหายหมูเละเดี๋ยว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 ติดตั้งเครื่องแป๊บ เดี๋ยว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 ไปช่วยเพื่อนก่อน ตูมาช่วยหรือแหละตูมาช่วยแล้วตูมาช่วยแล้วไม่ไม่ไม่ อ้ายไม่ได้ได้เอง หมายถึงว่าไม่ได้ลงคลิปนานก็จะเป็นสภาพนี้จริงๆตูมาช่วยตูมาช่วยละตูมาช่วยละตูไม่เร่งตูไม่เร่งตูไม่เร่ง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 เฟด กูบอกไม่เร่งเฟดเพื่อนไอ้สัตว์เนี่ยจะเร่งเฟดเพื่อนทำไม โอ้โห โอ้โหโอ้ยอหย่างวะเนี่ย โอ้ยน้ำจะท่วมหัวเดี๋ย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 วออกมาก่อนออกมาก่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ต้องฉีดยา เอื้อ น้ำท่วมหัวตาย <laughs> โอ้ย มันก็ช่างจะอันนั้นมากเลยจริงๆเราก็จะส่งเงินไปให้พระราชาตลอดนะคะตลอดวี โอเค อย่าเพิ่งส่งเลยขอร้อง เฮ้ยเพื่อนไหวปะ ไหวไหมอย่าบอกว่าจะ เล่นอัศวินเหมือนการ์ตูเลยไม่มีผิด <laughs> ไม่มีผิดสักนิดเลย พอตูก็อย่างนี้แหละเออแบบ แป๊บแป๊บนะ แป๊บแป๊บ แป๊บโอเค โอเคโอเคโอเคได้ละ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  ได้ละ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  อ่ะ นี่แน่ ทำอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปบังพระราชาพระราชาพระราชากลับมากลับมากลับมาเออเออ โอ้โหโดนตูแทนไม่เป็นไรหรอก ดีนะที่มีของเล่นตูวางไว้ตรงนั้น <laughs> ไม่งั้นคิดแน่ อ้าว ว่าไม่ทันขาดคำคิดแล้วโอ้ย ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตาต่อไปไม่เป็นไรหรอกตาต่อไปเนาะไม่เป็นไร แล้วก็ได้อีกห้องแล้วนะ เมื่อกี้คือ อีเกรซมันจะแกล้งอีฉัน โอเคครั้งนี้เราจะดูแลรักษาพระราชาให้เป็นอย่างดีเลยแต่ไม่รู้ว่าตัวจะได้เป็นพระราชาหรือเปล่า ไปดูกัน เย้ไม่ได้เป็นพระราชา แต่เราจะเล่น skin นี้ให้คุ้มต่อไป <laughs> เล่น skin นี้ให้คุ้มนะคะ
อืมเขามาแล้วมั้งแต่ คิด
ไม่ใช่ไม่คุ้มหรอก
มาอย่างนะ
จะฝึกเล่นเฉยๆค่ะก็
มาขายของ
อีสองตัวนี้อะไรเนี่ย
ขายน้ำพริกอะไร
ก็แค่อยากจะ ฝึกเล่นอะไรนะ คนขายของเล่นที่มันรู้เรื่องไปเลยแล้วก็คมอันไม่ใช่ว่านี้จะเป็น skin ที่เรา จริงๆแล้วไม่ได้เช่า และเช่ามา นี่คือ skin จริงค่ะทุกคนเราซื้อมาจริงๆไม่ได้ ไม่ได้เศร้านะ <laughs> ไม่ได้เช่าไม่ได้เช่าเออไม่ได้เศร้าอะไรของฉันเนี่ยเออ โอเคฝั่งนั้นเป็นแมรี่ คุณย่าคะ อย่าตีพระราชาหนูพระราชาเราเป็นอะไรอ่ะ ชิบหายหมดแล้วนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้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 เออ อาจจะเป็นคนที่แบบตัดต่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะก็ เราก็คงแบบมันก็จะเป็นคลิปคลิปเหี้ยๆอย่างหนึ่งนั่นแหละเหี้ยๆแบบนี้นั่นแหละอีกคลิปเหี้ยๆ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 อย่างนั้นเออ เดี๋ยวไว้เราตัดต่อเป็นคนมันอาจจะดูภาพสวยแล้วก็อาจจะมีคนดูของเราก็ได้นะ เพราะเราเป็นคนที่ตัดไม่เป็นจริงๆอ่ะโยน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 ของก่อนโยนของพระราชาเอาเอาน้ำหอมตัวไปน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมมินิน้ำหอมน้ำหอมเอาไปเลยน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมเอาน้ำหอมไป น้ำหอมน้ำหอมหยิบไปยังหยิบไปแล้วหยิบไปแล้วหยิบไปแล้วเออ โอ้โหเด็กผี ฉันไม่จะ ดูเหมือนว่าเด็กผีน่าจะแกล้งทั้งเราทั้งพระราชาที่เลยเออโอ้ยจะตายให้ได้แน่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เราก็มอบของสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับ คุณพระราชาเราไปแล้วนั่นก็คือน้ำหอมค่ะช่วงนี้ออกแต่น้ำหอมตลอดเลย ใช่แล้วดีแล้วที่มันออกแต่น้ำหอมเพราะว่าพระราชา อะไรอะ เราไม่เห็นขอโทษทีแป๊บนึงเดี๋ยวเราช่วยโอ้เน็ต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 ไม่ค่อยดีโอเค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 เดี๋ยวบินไปหาบินเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลับมาก่อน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  เออกลับมาดีแล้วดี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  โอ้โหโหตานี้ก็น่าจะไม่รอด เราไม่สลาย เราไม่สลาย แพ้มาเป็นสิบสิบตาแล้ว ใช่ รอบนี้น่าจะเป็น รอบแกงอีชั้นจริงๆเลย รอบแกง แพ้ตลอดถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้นะไม่เคยชนะเลยพอใส่สกินนี้มา เป็นไรไม่รู้เออเออหมอดีเลิศเลยค่ะขอบคุณนะคะพายน้ำพี่เกรซสุดยอดไปเลยค่ะ โอเคแดกไปละ เพื่อน ชิปหาโมเล่ ง่ายไม่มีขอเล่ละไม่มีขอเล่ละ มามีขอเล่ละ ไม่มีขอเล่จริงๆละเออ เออ เออ อีกคนนึงนั้นอะ ไม่ช่วยเลย ฮัลโหล อีสาวน้อย ไม่ต้องมาปั่นเครื่องอีเดมไม่ต้องปั่นเครื่อง มึงเก่งแล้วแหละเก่งมากเลยสาวน้อย เก่งขนาดนี้ไม่ได้ลูกตายตายชิบหายโมเล่ฉีหาโมเล่นั่งงานั่งงามันก็จะมาเอาอีฉันต่อ มันก็จะมารอเอาอีฉันต่ออีฉันไม่เง่าลุกขึ้นหรอกจ้าฉันจะ พระราชาเลยเฟละ ไม่เป็นไร รอบนี้เป็นรอบแกงก็ ยอมรับสภาพพยายามเดินคลานไปหาพระราชาสุดชีวิตเลย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาก่อนเลย ไม่พระราชาจะคิดแล้ว
เออสามโมงสี่สิบละ
ไม่ มาช่วย โอ้ยเนาะ เตรียมตัวสกีได้เลย <laughs> เออก็จบที่คลิปนี้เลยเออ บ๊ายบาย เออเออ